เดี๋ยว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 
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไปเอาตัวใหม่ได้ตัวใหม่มายังไงก่อน
ได้เล่นเป็น
นอนไม่หลับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
นอนบ่หลับพะนะ อันบ่ต้องนอนเด้อ พรุ่งนี้นอนได้ไหม พี่มนต์ มื้ออื่นนอนได้บ่
สิบสอง
เว้าดังเกิน อ่า เรามาดูซูมได้ไหมซูมซูมตัวใหม่ดูได้ไหม
สอง
อือหือ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
อืม เอาเอาทางนี้ก็ได้นะ ถ้ามันเป็นแค่เศษกระดาษอะเอา <laughs>
สาม
พรุ่งนี้เตรียมสถานที่ เตรียมสถานที่อีหยังอ่ะ ฮะพี่มนต์
สร้างแลนด์มาร์ค
อันพี่พี่เจ้าโตถ้าถ้ามันคือเศษกระดาษเอายื่นมาทางนี้ก็ได้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อที่จะมีที่จะมีญาติเข้าไป แมนวอ ที่จะมีที่จะเปิดให้ญาติเข้าไป อ่ะแมนล่ะเคยเห็นอยู่
สิบ
ใช่เอาบ่ต้องนอนไปไปทำตอนนี้เลย เพราะว่านอนไม่หลับ
สิบสอง
เดี๋ยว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 ทำไมมีเยอะเกิน ตัวไหนเป็นตัวไหน แต่ละมือแต่ละเดท
สิบเอ็ด
อ่ะหนึ่งสองสาม ยังคนแรกกับแบบนี้ล่ะธรรมดา <laughs> เดี๋ยว จะจะให้เดินอีกเหรอ ยังจะให้เดินอีกเหรอ
ตาฉันแลนด์มาร์ค สาม
พ่วนน่ะพี่พี่เจ้าโตอยากอยากแก้แค้นอันคุณสาธุบ่
สิบ
ถือว่างยาอีหยังก่อนไม่เดเดินคนแรกมันก็ปกติธรรมดา
เจ็ด
สลับกันเดินไหม <laughs> มาแก้แค้นคุณสาธุได้บ่ ฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
พี่ฤทธิ์ทำไม อุ๊ย เบิง
ใช้การป้องกันนะ
ฮ่า เห็นงามๆแหน่บ่ได้ <laughs>
ไม่นะ
บ่ดวง ไม่ดวงก็ความสามารถอิหยังก่อน จะมาดวงอิหยัง คนแรกก็ธรรมดา อันทาแหน่เด้อ ทาแหน่เด้อ พี่เจ้าโต ปล่อยลงไหลไปใส่นี่
ไม่นะ
แค่นี้ ปล่อยลง แล้วก็เสียเงิน แล้วก็แค่นี้ อะไร อ่า มา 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 มา
ไม่นะ
เดี๋ยวจะทอยคนแรกให้เอง บ่ บ่ต้องเถียงกันอะ
นี่เกือบชนะแล้วเชียว
เอาล่ะ เอาเบิงเบิงนั่น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อยู่ทีมเดียวกันแล้วนั่น
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ่ะ คนแรก
ต้อนรับ
อ่ะ ดูคนแรก
หก
สี่สิบเก้า
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาจะหลับแล้วค่ะพี่น้อง
สอง สร้างแลนด์มาร์ค สอง แปด
โทษ มานคักบ่นี่ เนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า
ผ่อน
อะไรอ่ะ แค่กระโดดไปแค่ตรงนั้น ว้าว เดี๋ยว
การป้องกัน
อะไรอ่ะ มาเบิ่งหน้า เดี๋ยว พี่มนดู แค่กระโดดไปตรงนั้น แค่กระโดดไปมองหัน ติดคุก
เจ็ด
ใส่การ์ดหล่มละลายจบ
ไม่
อ่ะ คนแรก คนแรกไม่ ไม่เป็นไรนะ คนที่สองไปก่อนแล้ว มาเบิ่งหน้าว่า มาเบิ่งหน้าที่ใช้ฟิลเตอร์ เราจะเห็นเหนียงนะไป จะนอนแล้ว
สอง
ง่วงแล้ว อันไพ่บ่อยากนอนก็บ่ต้องนอน ใครไม่อยากนอนก็ไม่ต้องนอนนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ทางนี้นี่ง่วงแล้ว เอาใหม่มาขำตาไปอยู่ <laughs> อุ้ยจะหาทุ่มนะ เดี๋ยวพี่จะกลับมาละ
สอง
เราต้องนอนสลบไปละตอนนี้ พาอภัยอีหยัง
เก้า
ก็ให้มาอยู่ทีมเดียวกันแล้ว ถือแล้ว วังนึงน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวใหม่ใจเกเรมาก คืออะไร ถอดเสื้อไหมเนาะ ถอดเสื้อ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอดเสื้อไหมเนาะ กลัว กลัวพี่แล้วหนึ่ง คืออะไรอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
กลัว หรอ กลัวพี่
สิบ
ไม่ คือมันดึกแล้ว มันปกติ ปกติเล่นแค่สามทุ่ม ถ้าพี่อยู่ ถ้าพี่อยู่ก็คือเล่น
สิบสอง
สามทุ่ม ก่อนสามทุ่มไปแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่นเกม นอนตั้งแต่สองทุ่ม <laughs> พี่บอกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
จะลดเวลาให้เหลือหกโมง ก็เลยบอกว่าบอสามทุ่มคือเก่า เรื่องจริง เอาอันใด อีหลีนี่ อีหลี อู้ เห็นหน้าตัวบ่นี่ เอาเห็นหน้าคือคนตัวสิ ฮะ หนึ่งสอง อัน เอาไปเลย
สิบสอง
อะไรอ่ะ เราจะแยกย้ายกันด้วยเกมนี้ เอาเบิง เก็บกันเองได้ไหมพระนั่น พระสองพระนั่นไหม พี่เจ้าโตกับคุณ คุณหัวปวดนั่นไหม อันเก็บกันเองมั้ง
สิบเอ็ด
ว่าแม่นแต่งหน้าเนาะ แมน บังเอิญว่าได้มาอยู่ทีมเดียวกัน บังเอิญว่าได้มาอยู่ทีมเดียวกันด้วย อ่า นั่นเห็นบ่
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
จบ อ่า แยกย้าย ไปนอนเด้อ ไปนอนเด้อไผ